ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันใน โอ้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 ชิหนึ่ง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 วันนี้คือเราจะมาทำการสำรวจแมปนี้นั่นเอง มันไม่ใช่ว่าเป็นแมป มันก็เป็นแมปใช่แหละ โดยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ น่าจะเป็นอีเวนต์นั่นแหละ Summer Event ซึ่งผมเห็นแล้วผมก็คิดว่าเออ น่าจะลองเล่นดีกว่า เออ อันที่ไม่ใช่ อันที่ไม่ใช่ กดผิด กดผิด โอเค ซึ่งเท่าที่ผมเล่นอาจจะมีโอกาสที่มันจะหลุดนิดนึงนะ เพราะว่าตัวเกมค่อนข้างแหลกพอสมควร คืออันนี้ผมปรับให้แบบ มันไม่ค่อยแหลกแล้วนะ โอเค welcome welcome อะไรนะ ผมลืมละ โอ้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 ยนี่คืออุตส่าห์ปรับเนี่ยเนี่ย โอเค ขอให้สนุก หนึ่งภาคจะอ๋อ เขาบอกว่าอยากจะเล่นสนุกอันนี้ไหม โอเค โอ้ ดีดีอยู่ แต่ผมรู้สึกว่าผมดูไม่ค่อยทันเลยดิ เพราะเกมค่อนข้างแหลก ไม่ใช่ว่าตัวเกม อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ดูดี ไม่ทำได้ด้วยเหรอ เอ้ย เดี๋ยวมันไม่ใช่ไมค์ มันไม่ใช่ Minecraft ไม่ Minecraft เออ มันไม่ใช่รถไฟธรรมดา โอ้ ตรงนี้ต้น โอ้โคตรแหลกเลย เอ้ย กระบองเพชร ไม่กระบองเพชรเด็ดพีระมิด แต่เมื่อกี้ มีเหมือง โอเค อันนี้คือเป็นรถไฟ น่าจะเป็นรถไฟเกี่ยวกับการสำรวจแมป โอเค ว้าว คือ คืออันนี้ผมแอบเล่นไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นแบบผมก็ได้เจอความลับ อุ๊ย อเมริทิส ข้ามทับเคฟ คือผมก็ได้เจอกับ มันไม่เชิงว่าเป็น Easter egg มันเป็นแบบ ของให้เราสะสมเก็บอะ อ๋อเนี่ยก็จะวนกลับมาที่เดิม ซึ่งในนี้เนี่ยจะมีให้เราเก็บเป็นอูฐ ของตกแต่งเป็นอูฐนะฮะ ซึ่งตัวเกมค่อนข้างแหลก เป็นแหลกมากๆ ผมไม่รู้ว่า มันจะเด้งตอนไหน อันนี้คืออะไร อ๋อ แล้วก็อันนี้ผมเห็นนะ นี่จะเป็นเกี่ยวกับระบบใหม่ก็คือ ระบบเออเขาเรียกว่า คาเมล่าใช่ไหม เว้ย มันอาจจะแปลกๆนิดนึง มองเห็น นี่เป็นไง หวัดดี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  โอเค เว้ยเอสลาโต้ แล้วก็ในแต่ละอันเนี่ย แต่แต่จุดก็จะมีแบบ parkour medium โอ้ย ก็ไม่ได้เก่ง parkour อะไรขนาดนั้น จะเป็น Roblox อะนะ คืออาจจะเก่งอะไรแต่ ผมผมก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ว่า ที่จริงคือผมแบบ คือผมแบบรู้สึกกับลูกค้าลงอะเวลามันแหลกอะ เนี่ยไม่มันมันแหลกมาก คือถ้าที่ผมคิดนะก็คือน่าจะเป็นเพราะ ชิงช้านั่นน่ะ มันจะมีชิงช้าตัวหนึ่งนะก็คือ มันเป็น มันไม่ใช่ว่าชิงช้าดิมันเป็นแบบ ม้าหมุนนะมันเหมือนม้าหมุนนะแต่ว่าจะเป็นแบบ เขาเรียกตัว sniffer อะ ไอตัวม็อบโบดอันใหม่อะ ที่ชนะมา มันเป็น sniffer แล้วมันก็จะแบบ เป็น เอาไงคือ sniffer หมุนนั่นแหละผมฟังคือตอนนี้ผมรู้สึกแบบ เพื่อติดติดขัดขัดอะ โอเค ห้าสิบแปดวิ complete กลับไปด้วยโอเค นี่บอลลูนมา ไม่บอลลูน บอลลูน บอลลูนหายไปแล้ว มันไม่ใช่ว่าหายอยู่ข้างบนอ่ะกลับมาหน่อย มิส โอเค กดแตะด้วย อ๋อว้าว โอเค โอ้ย เอ ลงไปข้างล่างไม่ได้ ดีใจ ทำไมมันมีบางคนเขา เอ้ย หวัดดี อ อซอน โอซอน อะไรเนี่ย มันชื่อว่าอะไร เออ กดยังไงเนี่ย กดไปอ๋อ เออ I guess you อ๋อ หมวก แพนด้า หวัดดีเพนด้า เพนด้า แพนด้าเขาว่าน่ารัก มั้ง โอเค อันนี้เนี่ย อ๋อ ก็คือเราจะต้องตามเก็บไอ้พวกตุ๊กตาเหมือนจะเป็นตุ๊กตา นี่ คือทุกคนเราจะเห็นว่าเราจะเป็นสองทับสิบ คือตัวแรกผมเก็บไปแล้ว มันเป็นอูฐ น้องอูฐ พาควยอีกแล้วเหรอ โอ้เป็นพาครัวแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ อุ้ย แก๊ส น้องแก๊ส เป็นพาครัวที่วนไปวนมา อืมผมคิดว่าแถวนี้ต้องมีเยอะ โอ้ย ข้างล่างมัน เหมือนข้างล่างจะเป็นแบบเขาเรียกว่า สถานที่แบบ ต่างๆอ่ะ ซึ่งจริงๆตรงนั้นผมควรไปปากัว ปากัว อ๋อ นี่ Deep Dark นี่ Deep Dark โอเค เข้าสู่อะไรนะไอไอเอสตี้อะไรอ่ะ อุ้ย น้องโบเรน น้องผู้คุม อ่าโบเรนคือแปลว่าผู้คุม โอเค กลับกลับ โอเคเดี๋ยวเราจะ โอ้ย มันแหลกจัดเลยเฮ้ย คิดว่าข้างบนไปดีกว่า ดี เอ็น ที่ต้องมีตัวสักอย่าง ในนี้ อ๋อ คือมันไม่ใช่พากัว แต่มันเป็น คือแบบเขาเรียกว่าไงอะ แบบ เขาวงกต อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีโชเกอร์ โอเค เข้ามาโง่แบบนี้เลย โอเคลูกจะออกยังไงเนี่ย ไม่วาร์ปกลับให้ด้วย ไม่ ต้องหาทางออกอีก เวรกรรม โอ้โคตรจะแหลกทำไมมัน อันทำมันแหลกกันนักกันหนาขนาดนี้วะเนี่ย ว่าเราต้องอยู่ใกล้ไอ้นี่ได้เลย sniffer หมุน เครื่อง sniffer อะ ถึงมันได้แหลกขนาดเนี้ย อุ๊ย ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น โอเค ก็จะขึ้นไป อันนี้อาจจะสำรวจไม่หมดนะครับ ไอชานมไข่มุก โอ้ชานมไข่มุกดีมาก เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด โอ้ ว้า น่ะเอาออก เฮ้ย โอ้มีแค่นี้เหรอ อันนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะใครบัดดี โอ้มีแต่ประโยคเดิมหมดเลย อะไรอ่ะเป็นหมวก โอ้ เป็นต้นซากุระ ติดอยู่บนหัวเรา อุ้ยโอ้ผมเคยเอาหมวกแพนด้าทิ้งลงไปแล้ว มันคือถังขยะนี่เอง ถังขยะดีๆ โอ้ ไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ยน้องไก่น้องไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กกักกักกักกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ตรงนี้ทางตันอีก อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้หรือเปล่าที่หลายคนเขามักจะมาเล่นกันอ่ะ งั้นผมขอไปเล่นด้วยได้ไหม โอ้คุณอยาก คุณอยากจะเล่นหรือเปล่า โอเค Ready to play โอ้แข่งกัน Three, two, one. โอ้ โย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  อย่าคิดจะแซงพี่ได้ โอ้แหลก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  เฮ้ยเฮ้ยมันมีเวลา มันมีเวลา เฮ้ยเฮ้ยอย่าแหลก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 กว่านี้ ใครตามมา เออเก็บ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 แมว เฮ้ยมีใบบัวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เล่นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ทางนี้ทางนี้อันตราย โอ้ยเกมก็แหลกเกินไป โอเคผมได้ที่หนึ่ง เกมว่าค่อนข้างสนุกนะแต่ว่ามัน จะจะปรับให้ว่าแบบมัน คือทุกอย่างมันก็แบบดูมหัศจรรย์แหละแต่มันยิ่งมหัศจรรย์มากเกินไปมันก็แหลก โอ้แล้วก็มีเอฟเฟกต์พวกซากุระเนี่ยแหลกแหลกอะ โคตรแหลกเลย ทำไมผมเห็นแต่ใครเขา นี่ไป ซึ่งโอเคเราหลุดพ้นจาก โซนนั้นละโซน ไอ้ซากุระ เรดี้ครับ เป็นไอติมปะ เออเป็นไอติมแฮะ นี่อะไรเนี่ย เครื่องดื่ม ไม่ อ่า แคคตัส โอ้เครื่องดื่มแคคตัสเออร่วง นี่ฮะที่ผมพูดถึง หมาหมู ขึ้นไปนั่ง โอเค เชอรี่กรูฟ เป็นโซนโอ้ยมันคือสวนสนุก ในช่วง summer โอเคนี่เป็นเรื่องราว มีคนมาตั้งแคมป์ อะไรอ่ะ อันนี้เขาเขาได้เราได้อะไร โอเค เขาจะหาอะไรเขาทำอะไร โอ้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้เขาหาอะไร เราน่าจะต้องหา Special Sand นี่ Special Sand โอเคไปของเขามาเลยเฮ้ย ใครใครใครมัน อ๋อนี่นี่เป็นแต้ม โอเคผมเจอ คือข้อเสียของ Special Sand กับ Sand ธรรมดามันก็ข้างดูยากอยู่นิดนึง โอเค โอเคครับ ผมเริ่มเจอ Special Sand ข้างเยอะแล้ว นี่ตรงนี้เต็มเลย Special Sand แล้วก็ครั้งต่อมาเนี่ยผมอาจจะทำสรุปการอัปเดตของเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ ก็ได้ โอ้ยผมหาไม่เจอ โอเคผมได้ที่หนึ่งฮะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ ผมได้ที่หนึ่ง โอ้แข่งขี่อูฐอีก โอ้ตอนตอนแรกขี่ ครั้งแรกขี่ใบไม้ไปรอบนี้ต้องแข่งขี่อูฐโอ้โห เฮ้ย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 อย่าแหลกอย่าแหลก โอ้ เนี่ยคือผมไม่ชอบในเรื่องความแหลกอะ มันเป็นอะไรของมันไม่รู้เนี่ยชอบแหลกแบบแหลกจัดอะ จุดอิงเอาไป ช่างมั่ม เฮ้ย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 ติดติดติด ขี่อูฐก็ขี่อูฐลำบากลำบาก ขี่ลำบากเกินโอ้ยอย่าแหลก กูรำคาญกับความแหลกเนี่ย โอ้ยตัวเกมแหลกแหลกแหลกจัด แหลกเกินไปนะบางที โอ้ยถ้ากดผิด มันก็เดินช้าด้วย เอ้ย วิ่งไม่ขึ้น มันมาแล้ว มันตามมาแล้ว มัน เฮ้ย ไปดิอูฐ โอ้โห เกม เกมดี เกมดี แมปดี แมปดี โอ้โห แล้วอูฐตัวใหญ่ซะด้วย ตัวนี้ตัวเกมเริ่มค้างแล้วฮะ คือมันไม่ใช่ว่าเครื่องแหลกอะไรนะ มัน เกมอะไรเนี่ย คือ คือถ้าเกิดว่าเครื่องแหลกอะ คือป่านเนี้ย ผมจะอัดไม่ได้ฮะ เพราะตัวเกมมันจะค้างไปเลย โอเคผม เออหมดเวลา เกลียดการแหลกมาก ผมเกลียดการแหลกจริงๆ คือมันแหลกมากจนเกินไปอะ มันจะมีอะไรปรับมากกว่านี้ไหม ก็ชักรำคาญความแหลก เออ อันนี้ อันนี้ นี่ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่มีนะ โอ้ย ร้านป๊อปคอร์น โอ้โห มันร้านเดิมเลยดีกว่า ไม่ใช่ร้านเดิมดิ มันมีแต่อันเดิม อันนี้หมวกอูฐ อันนี้ผมเคย อันนี้ไปมาละ เดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดมันจะมี จุดไหนสักจุดนี่แหละตรงนี้ฮะ ที่ว่าผม จะเจอกับน้องอูฐ แถวๆนี้แหละ จะเป็นตัวอูฐเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เลย ซึ่งผมเก็บไปแล้ว ผมแล้วผมจะไม่เก็บ โอเค นี่ส่วนนี้ผมก็จะไม่เล่น เพราะว่าผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง โอเค ว่ารอบนี้ผมจะไปดูอีกโซนหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้จะมีหรือเปล่า โซน The Rose World โอเค นี่อะไรเนี่ย มีปีน้ำดีด้วยน้ำ อ๋อ น้ำน้ำทอสฟลาเวอร์ ใช่ไหม ไอ้ทอสฟลาเวอร์อะ ดูยังไงแม่งก็ไม่เหมือนทอสฟลาเวอร์เลย อย่าบอกนะว่าจะขี่สนิฟเฟอร์แข่งกันน่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ด้วย ครับ เลเวล ตอนโอเค เดิม ก็เหมือนเล่นมังงะอะ โอเค ก็จะมีต่ออีก โอ้ย พอได้แล้วโย what's up โย what's up ไม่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 นานเกินไปแล้ว เออ โคตรนานเลย เฮ้ย ไปต่อดีกว่า เอ้ย ตรง ตรง ตรงนี้ทางกลับมา ทางกลับนี่มันเป็นทาง มันเป็นจุดเริ่ม โอเค อุ๊ย น้อง น้องแพ้ ไม่มีเขาซะด้วย ไม่มีเขา เขาก็ไม่มีเรา สนิฟเฟอร์ อือ สนิฟเฟอร์เฟอร์สวิสสวิตเฟอร์สลิปปิ้ง โอเค ก็ คืออันนี้ผมก็รู้สึกหาไม่ค่อยเจอละ ไอ้พวก ที่แอบกันอยู่เนี่ย ตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แหลก แหลกแหลกแหลกมาก เออวิ่งวิ่ง พอเหอะ ไม่เล่น โอ้ย โอเค ม็อบ เอ่อม็อบ ม็อบอะไรวะน่ะ น่าจะเกี่ยวกับดนตรี โอเคน่าจะ เออมัน มันหมดโซนแล้ว ก็แสดงว่า อาจจะมี น่าจะมีอีกเยอะเลยแหละที่ไม่ใช่เยอะดิมันน่าจะมีอยู่สามตัวอยู่ในนี้ ซึ่งผมขี้เกียจหา พูดตามตัวขี้เกียจหามาก โอ้ยดื้อไม่เล่น ไม่อยากเล่นอูฐ ฉันไม่ชอบแกไอ้อูฐ โอ เค ปึ๊บ โอ้ยต้องมองกับ ขยับหน่อยขยับขยับขยับ หันหน้า ขยับนิดนึงขยับขยับ ขยับนิดนึงขยับขยับขยับ ปุ๊บ นี่ โอเคก็ จบไปแล้วสำหรับการมา เยี่ยมชม สิ่งก่อสร้างไม่ใช่ว่าสิ่งก่อสร้างเลยเขาเรียกว่าขอเรียกว่า สวนสนุกหรรษาใน ช่วง summer ฮะแล้วก็ เป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นการสรุปอัปเดต ลงไปใน คือสรุปอัปเดตในตัวด้วย ซึ่งสำหรับใครที่ อยากจะให้ผมเนี่ย เล่นอะไรหรือจะให้เล่นแบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไปที่ใต้ล่างได้เลยฮะ ซึ่งผมจะเล่นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ เสาร์นี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฮะบ๊ายบาย เอ้ยลืมกินเลย เพิ่มวิ่งไววิ่งไว นี่ก็วิ่งไวเหมือนกัน คลิกซ้ายเข้าไปอีก กินทอสพาวเวอร์ในวิชั่นเห็นไหม เอาแล้ว ก็วิ่งไวเหมือนกัน จ้าเดีย ไป บาย